ซิมอินเตอร์จาก True Move โทรไปต่างประเทศเริ่มต้นนาทีละหนึ่งบาทตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก๊อกน้ำซันว่าทองเหลืองทนไม่เป็นสนิม ขนาดใหม่ใหญ่ไหลแรง
ลิสาคิดว่าคุณแม่เขากำลังคิดอะไรอยู่คะ
พี่สาวว่า คุณอาอาจจะอยากฉลองจริงๆก็ได้นะคะ
แต่พี่ว่าไม่มีทางหรอกพี่รู้ดีว่าคนอย่างคุณแม่เป็นคนยังไง เขาจะต้องวางแผนการอะไรอยู่แน่ๆและอีกอย่างเขายังย้ำอีกนะว่ายังไงยังไงจะต้องเอาแพรวามาให้ได้
ดูพี่พอห่วงแพรจังเลยนะคะ
ก็ใช่สิ แม่ก็ยังบอกอีกนะ ว่าถ้างานเนี้ย ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีอ่ะ เขาก็จะพิจารณาเรื่องการรื้อตลาดอีกครั้งหนึ่ง
จริงเหรอคะ
แต่พี่ว่ามันน่าจะเป็นแผนล่อเรามากกว่านะ ให้ทำตามแผนที่เขาบอกไว้อะ
แต่ลิสาว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะถ้าคนในตลาดร่วมมือกันอ่ะบางทีคุณอาจจะเปลี่ยนใจจริงๆก็ได้
แต่พี่ว่า คุณแม่ไม่น่าจะยอมอะไรง่ายๆหรอกมั้ง
แต่ไม่ลองก็ไม่รู้ไม่ใช่เหรอคะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
พี่ว่ามันไม่ได้เรื่องหรอกตอนนี้นะคนในตลาดอะโวยวายกันใหญ่แล้วว่ายังไงยังไงก็จะไม่ยอมมาร่วมงานแน่นอน
งั้น ลิสาลองไปคุยกับกฤษดูดีกว่ากฤษน่าจะช่วยพูดกับคนในตลาดได้
ดูเป็นห่วงเป็นใยกันจังเลยนะคะ
ก็ใช่เลยสิคะ คือเหมือนที่พี่พอห่วงแพรไง
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ใจเย็นๆดิ
ไม่พูดก็รู้แล้ว ฝากไปบอกคุณนายดุดเกลือเอ้ยดุดดาวด้วยนะ ว่าถ้าไม่มีปัญญาจ้างคนไปออกร้านเนี่ยนะก็ไม่ต้องจัดมันหรอกงานวันกงวันเกิดเนี่ย
แต่คราวนี้เนี่ยนะเธอจะมาในฐานะแฟนของฉันนะ
จริงเหรอ
จริงสิ
อืม แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นมั้ง อย่างคุณนายเนี่ยนะ จะต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ
ทำไมหรอ หรือว่าเธอกลัวจะไม่กล้าจะมา
ไม่มีทาง คนอย่างแพรวาเนี่ยไม่มีทางกลัวหรอก แล้วก็ไปรับปากเขาง่ายๆทำไมล่ะลูก ก็มันมันปากนี่แม่
โอ้ย
เฮ้ย พี่สามา พี่สา แล้วนี่พี่สามาหาพี่กิตเหรอคะ
อืมมาเจอแพรก่อนก็ดีแล้วนะ มีเรื่องอยากจะคุยกับแพรอยู่พอดีเลยอะ เรื่องวันเกิดคุณอาดุจดาวอะตกลงไปใช่ไหม
พี่สารู้ได้ไงอะ
พี่พอเขาบอกพี่แล้วล่ะ แล้ว เตรียมตัวยัง
เตรียมตัวอะไรกันพี่แพรนั่งเครียดอยู่เนี่ย
อืมน่าจะเครียดทำไมล่ะ เห็นทุกทีก็จัดการได้หมดไม่ใช่หรอ
อืมแต่แพรกูไปทำเขาขายหน้าสิ
นี่กลัวไปก่อนนะดีที่ไหนล่ะ เอางี้มะ เดี๋ยวพี่ช่วยจัดการ
จะไหวเหรอ
ไหวสิ หรือว่าไม่อยากไปแล้วอ่ะ หืม
นี่พี่สา ไม่ต้องมาซื้อด้วยแค่ผ่านหน้าทาลิปก็พอแล้วมั้ง
อืมได้ที่ไหน แต่งตัวสวยๆอะนะ ก็ต้องแต่งหน้าไปด้วยหน้าซีดๆมันไม่สวยเลย
โอ้โหแพรคงแต่งมากกว่านี้ก็ไม่สวยมากกว่าเดิมหรอก
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะนี่อย่างอะที่เนี่ยแบรนด์ประจำพี่ด้วย
นี่ค่ะคุณลิสา
สวัสดีค่ะค่ะ
คุณลิสาวันนี้สนใจดูเป็นสินค้าตัวไหนดีคะ
อืมวันนี้มาดีพาน้องสาวมาเลือกซื้อเครื่องสำอางค่ะ ยังไงก็ช่วยแนะนำให้หน่อยนะคะ
ถ้าเป็นน้องสาวคุณลิสาน่าน่าจะเหมาะกับชุดครูนะคะ พื้นฐานดีอยู่แล้วแต่งขึ้นมาก็สวยค่ะ
มีฝากดูแลด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
คุณลิสาไม่ลองชุดสวีทตัวนี้หรอคะเหมาะสำหรับสาวหน้าหวานอย่างคุณลิสามากเลยนะคะ งั้นเอาเซตหนึ่งแล้วกันนะคะ
อยากติดตามเธอ ด้วยความห่วงห่วงไกลสักเพียงไหนไม่ไหว หวั่น ให้เธอคืนมา รับรู้ว่าใจฉันมีแต่เธอเท่านั้นนับตั้งแต่นี้
สวยมากเลยอะ
ต้องเป็นคนที่มีจิตใจ
รองเท้าอะ
งามและมีรักให้ฉันในความบริสุทธิ์ใจ เธอคือ
สวย
มามามาอายทำไมล่ะคนเยอะแยะ เออ มาเลยมาเลยให้เขาดูไปเลยนี่ครับพัมพัมพาลาลัมพัมพามพัมพัมพามหมุนตัวหมุนตัวว้าว นี่เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนจากแก้วหน้าม้าเป็นนางฟ้าแล้วครับผม
ก็ดี
อ้าวก็ดีเฮ้ยไอทิศไม่คิดจะพูดอะไรให้มันยืดยาวให้มันสร้างสรรค์หน่อยละฮะ
ก็ดีนะ
เอ้า
ฮะ นะคำเดียวเนี่ยนะ
เอ้าแล้วให้พูดอะไรอ่ะ มันแต่งตัวมาทำไมเงี้ย
เอ้า
อืม แหม ไม่รู้เหรอว่าน้องแพรวาเนี่ยเขาจะเป็นงานเลี้ยงวันเกิดของแม่พระเอกเขาสวยไหมล่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะ
อ้าว อ้าว ดู
นี่พี่กิจจะไม่พูดอะไรบ้างเลยเหรอ
ก็ระวังส้นสูงแล้วกัน
โอ้
ระวังจะล้มนะ
นี่ไม่ทันแล้วเปลี่ยนไปแปดคู่แล้ว โอ้ย
ช่างเอาเหอะ
อ่า
เอ้า
นี่งอนอีกคนหนึ่ง
เป็นอย่างซะงั้น
อืม เออ แต่จะว่าไปก็ดีเหมือนกันนะความรักนี่สามารถเปลี่ยนคน จากคนที่เคยกลายเป็นแก้วหน้าม้ากลับกลายเป็นนางฟ้าได้ เออเว้ยดีเหมือนกันเออ นี่ชีวิตเธอนี่ไม่เคยรักใครเลยใช่ไหม ลองรักใครดูนะ หน้าจะได้เปลี่ยนจากแก้วหน้าม้าเป็นนางฟ้าเขาบ้างหน้าอย่างก็ปลวกโอ้
นี่แกว่าฉันเหรอตาย
แค่อยากรู้